ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมภาพสวยๆจ้า ตามมาเลยค่ะ นี่จ้า วันนี้มีแดด บรรยากาศวันจันทร์ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ Town Centre จ้ะ วันนี้มีแดดนิดหน่อย มืดน่ะ เนาะ ย้อนแสง ไป เดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศของวันจันทร์ ตอนนี้ก็ 14 องศาจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจจ้ะ ไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นดอกไม้งามๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดอกจริงค่ะ นั่นก็จะเป็นเทสโก้นะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ามันชื่อดอกอะไร แต่มันสวยมากจ้า ไปเรื่อยๆนะ เลาะไปเรื่อยๆ วันนี้วันเลาะจ้ะ วันจันทร์ชิวๆ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาเดินมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันทำงานของเขานะคะ วันนี้ช่วงเช้าฝนตก สายมาหน่อยก็จะเป็นแดด ดีหน่อยจ้ะ
If I come to you and I say, "Oh, right, you come with me."
เพิ่นก็สิพาน้องหมามาเดินเล่นนะคะ 2 นาที 3 นาที ก็จะมีร้านค้าทั่วไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตึกเก่าแก่โบราณ ตึกคิงนะคะ มันคือตึกคิงค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ คลิปเคลียร์นะคะ คลิปเคลียร์เขาปิดค่ะ ดูนะคะข้างบน นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นถังขยะไว้สำหรับทิ้งขยะนะคะ บ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้ เรียบๆ ง่ายๆ นี่จ้า ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณจ้า